สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นกระทกรกครับกระทกรกปลูกเองนะครับบ่แม่นกระทกรกป่าครับ เต็มเลยครับพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่นี่ อันนี้ปลูกแบบใส่ปุ๋ยครับ แบบดูแลดีนะครับ หน่วยใหญ่เลยครับ ใหญ่กว่ากำปั้นหมดนะครับ โอ้ ใหญ่เลยครับ บากกระทกรกครับ เต็มเลยครับ นี่มันลูกโอ้ลูกงามเลย แพงนะครับ โลหนึ่งก็หลายบาทอยู่เลยครับ นี่กำลังสุกครับ เขียวๆนี่กำลังสุก สนใจก็สอบถามเลยนะครับ หลายอยู่ครับ บักหลายเลยครับ นี่กำลังใหญ่ครับ มันเขียวอยู่ครับ เขียวครับ หลายเลยครับ นี่ฟ้าครับ เป็นสุ่มเลยครับ แต่ลูกข้างนอกบ่เห็นครับ ส่วนมากมีแต่ข้างในครับ หลายครับ ปลาใหญ่กันนะครับเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดร้านอย่างดีเลยครับ ครับ ผมติดมาหน่วยหนึ่งครับ ใหญ่กินบ่เบิดดอกครับ ลูกใหญ่แรงครับ ใหญ่กว่ากว่ากำปั้นพู้นนะครับเนี่ย